โอ้ละเลย
เล
โอ้ละเลย
เลว
ฝนตกไหม
นี่เลยเที่ยงคืนแล้วเหรอ
ฝนตกไหมเอาว่ะฉันเป็นว่ะเอ้ยหยอก
ยากจัดเลย เฮ้ยมันต้องไปเติมข้างบนก่อนนี่หว่า
โอ้ยโอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เต้
เอาก่อน
พี่ออฟ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
พี่ออฟอีกแล้วเหรอพี่ออฟ
พี่อีกแล้วเหรอทำไมพี่อีกแล้วล่ะ
ไม่คือผมอ่ะอยู่หน้าห้อง med bay ตลอดเวลาแบบรอคนมาแบบใครมีสแกนบ้างวะแต่อยู่ดีพี่ออฟก็ออกไปจากห้องทีนี้ยังไม่มีใครเข้าไปเลย
พี่เข้าไปทำ quest ไอ้นั่นน่ะน้ำยาตุ่มๆอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่
พี่ร็อบ
เจมส์จะดี
เข้าไปตอนไหนไม่พี่เจมส์ยืนรอนานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเลยพี่มาตั้งแต่เริ่มเลย
โอเคงั้นโกหกแล้วพี่ร็อบมาถึงเริ่มเกมพี่ลงข้างล่างพี่
เป็นคนเดียวอย่างเหงา เล่นยังไงต่อวะเนี่ยทีเนี้ย เศร้าสัตว์
ฝนตกไหม
ไม่ตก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 
ชัดไหมชัดไหมพี่
ว่าอะไรเหรอพี่
ฮะเปล่าว่าภาพชัดไหม
เอฟตาย
พี่ตายตั้งแต่แรกแล้วพี่โอเคไม่ผมตบผมคิดว่ามีคนตายผม ถ้ามีคนตายคือฆาตกรแตกเลยผมบอกเลยตอนนี้แต่ไม่มี
correct
รอดตัวไปรอดตัวไป skip นะ พี่เจมส์ช่วยผมด้วย skip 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 จริง skip จริงช่วยผมด้วยพี่เจมส์ skip
ฉัน skip
ขอให้ได้รับประสบการณ์ดีๆน้องพี
เจมส์
skip ให้
ฉัน skip
ใครทุบโต๊ะวะตะเกีย
ใคร skip มาที่กูวะเนี่ย
เล่นยากอ่ะเล่นยากจัดเลยอ่ะ
โอ้
reset cooldown ก็โอเคพี่ reset cooldown คิว
ไม่ใช่ไม่ใช่คือพี่เต้เมื่อไหร่จะกินเสร็จวะ
เอ้าพี่เต้คือ AFK เหรอเนี่ย
ที่ไหนเลยเนี่ย
พี่เต้คือ AFK
หนูนึกว่าพี่เต้ยืนเฝ้าพี่ผืนนี้นั่นน่ะ
ผืนนี้ก็เดินวนไปวนมาเฝ้า
กูเดินหาพี่เบิร์ดกูก็จะหมดเวลาเนี่ยหมดเวลาเดินเนี่ย
พี่เต้อันนี้คือพี่กินข้าวพี่กินขนมหรือพี่กินอะไรพี่แบบกินทีละหม้อหรือ
กูเพิ่งกิน
สวัสดีครับไปล้างมือมาผมทานขนมเสร็จแล้ว ขอบคุณพี่ผือนี้ที่ดูแลผมมาตลอดทั้ง
<laughs>
เกม
เมื่อกี้ไม่ใช่แค่กูที่ห่วงมึงไงทุกคน
เกี่ยวอะไรกับคอฟฟี่
ยืนล้อมเลยพี่ดูย้อนหลังได้
นี่โบสถ์
โอเคแปลว่าพี่มาแล้วใช่ไหมงั้น skip
ผมมาแล้ว ผมจะถวายชีวิตให้คุณเบส
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
นี่มัน
เป็นความจริง
Impostor return ปะเนี่ย
แปลกมากเลยเพราะว่ามันไม่มีใครตายแล้วอยู่ดีๆก็ล้าง
พี่เบิร์ดเราเจอที่เดิมนะ
ใครต่อยผมวะ
ซ้าย
นั่นต้องเดินตามพี่โปเต้
ตกลงฝนตกปะ
มีฝนตกไหม
เพิ่งกิน
ผมไม่ได้กิน
พี่โปเต้ครับ พี่โปเต้ เธอมันเล่นยากอ่ะ
โอ้โอ
ที่ห้องแอดมินเหรอใช่ปะ
มันอาจจะดูเป็นอะไรที่บอกว่าว้าวมากพอผมกลับมาแล้วเป็นศพแล้วผมก็เจอศพ
ฮ่าฮ่ามันดูเป็นเรื่องที่ว้าวจริงๆด้วย
รู้เป็นเรื่องที่ว้าวจริงๆพอแต่ผมบอกกับทุกคนเลยถ้าศพที่ผมจะฆ่าศพที่ผมหลังจากกลับมา AFK ผมจะให้พี่เบสเป็นคนได้รับสิทธิ์นั้น
แต่พี่เบสอยู่กับผมศพนี้พี่เบสไม่ได้ฆ่าศพนี้พี่เบสบริสุทธิ์อย่างมาก
ใช้คำว่าศพนี้กูไม่ได้ฆ่าอย่างนั้น
ไม่ก็ผมไม่อยากจะพูฟไงผมพูฟแล้วเดี๋ยวเป็นขึ้นมาผมผิดผมก็เลยแบบว่าอาจใช้คำแบบ
น้องแพทเห็นใครไหมเอาที่พี่กำลังเอาใบไม้โยนออกนอกยานน้องแพทเห็นใครแถวๆนั้นบ้างไหม
ไม่เห็น
น้องแพทเห็นศพกับพี่ใช่ไหมเนาะ
ใช่ ก็ยืนเอาหน้าจุ่มพี่น่ะ
เอกฉันท์บริสุทธิ์ผุดพอง
ขอคำหนึ่งเลยพี่เบิร์ด
ครับครับ วะฮะ
อันนี้คือคำหนึ่งคือกินน้ำเหรอพี่
เปล่าคือเรียกเฉยๆไง
คำหนึ่งก็คืออ๋อพี่เบิร์ดใช่ไหม
คือเรียกไปก่อนเรียกไปก่อน
โอเคครบหนึ่งคำแล้ว
เทิร์นหน้า
ก็เหลือพี่เบสละพี่เบส
ใช่
ทำไมสถานการณ์นี้พี่ทำคิวอย่างนั้น
เธอคิดว่าเราจะสงสัยกันไหมหรือว่าเราจะสงสัยคนอื่น
คนอื่นดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวนะ มันได้เหรอวะ เอางี้ที่เรา
อันนี้
ไอเบสมึงแน่ๆเลย
ของจริงแล้วกูเลิกคิ้วของจริงแล้ว
ไม่ใช่พี่เบสไม่ใช่พี่เบสพี่เบสอยู่กับผมในห้องไฟ
อ้าวงั้นก็เจมาดิ
ไม่ใช่พี่เบส
ไม่ผมกับน้องพีสแกนแล้วน้องพีก็บอกไปแล้วด้วย
อ้าวแล้วกายอ่ะ
น้องพีโดนฆ่า
ผมอยู่กับพี่เบสอยู่กับพี่เบส
อ้าว
ใช่ศพเนี้ยไม่มีอาจจะเป็นพี่เบิร์ดก็ได้พี่เบิร์ดอยู่กับพี่เอกหรือเปล่า
เอกฉันท์เราอยู่ด้วยกันบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อ๋องั้นก็
คำคมเหรอ
เฮ้ยแล้วใครโหวตผม
นี่ไง
ใครโหวตพี่โปเต้
ไม่
อย่าโหวตพี่โปเต้
ผมโหวตพี่เบส
ไอ้เจมส์ถามจริงเพื่อน
โหวตด้วยเพราะคิ้วเลย
มีฝนตกไหม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
เดี๋ยวนะ
นั่นไง
ก็ตัดคนที่เราสงสัยเมื่อกี้ก็คืออาจจะเป็นพี่เอกหรือพี่เบิร์ดใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าพี่เอกบริสุทธิ์ชัวร์
ที่ว่ามันอันนี้มันเริ่มชัดแล้ว
ๆมัน
ห่างกันแป๊บเดียว
ศพที่ไหนอะศพที่ไหนเหรอ
ศพ
โถ่เอ้ย
ศพที่ไหนเหรอน้องแพท
เอ้าพี่เป็นคนเจอไม่ใช่เหรอ
เอ้างง
ศพอยู่ ในห้องน้ำ โหวต
โหวตใคร
โหกายเป็นเหรอจริงปะเนี่ย
เจมส์มึงเลิกเลยมึงโหวตกูเลยเจมส์มึงโหวตกู
ไม่ ผมไม่ได้โหวตพี่
มึงเห็น
เบสด้วยเมื่อกี้
คิ้วกูไหมเจมส์มึงโหวตกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
แพทฆ่าน้องพีกับพี่เอกชัวร์แล้วจริง
แต่พี่เป็นคนเจอศพนะ สรุปศพที่ไหน
คิวเลยดึง cursor ผมไปโหวตพี่แต่ไม่ผมโหวต
แต่แพทอมยิ้มอ่ะเมื่อกี้ผมโหวต
แพทพยายามดึงเสียงต่ำเพื่อที่จะแบบแต่พี่เป็นคนเจอศพ
พี่หนูเหลือคนเดียว ให้หนูเล่นก่อน
ก็บอกก็ให้เล่นแล้วศพน้องพี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พวกเราให้เล่นแล้ว
ของพีทแล้วค่ะ
เอ้านี่มึงให้โอกาสหนึ่งโอกาสดันไปโดนเองนั่นนะ
คือกูอยากรู้ไงว่าใครมันเป็นกันแน่ว่ากูเลยไปยืนอยู่ท่ามกลางมันซะเลย
เจมมาทำอะไรหน้าห้อง
ไม่ไหว
เมดเบย์
ผมรอคนสแกนอ่ะสรุปพี่อ๊อฟเป็นจริง
เลื่อนแล้วนะตีตาติดเหรอไม่ไหวอ่ะเหนื่อยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ จริงด้วย พี่โปเต้จะดีเหรอถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะ
เหมือนรู้ว่าเขาจะยืนรอตรงนี้อยู่เสมอแล้วก็ปาดตรงนี้เลย
ปาดซะเลย
นับคนเข้าห้าง
ผมอยู่เสากายด้านซ้ายเสาประจำเสาหลัก
ยืนสแกน
อยู่ในห้องน้ำมัน
ไม่บอกพี่
อยู่เสาพี่ฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กายอยู่เสากายเอฟก็ต้องฆ่าแล้วดิ
ถ้า
ไม่ผมเพิ่งลงมาพี่เมื่อกี้นั่งปิดพีดิกอยู่
เต้มึงต้องเห็นศพน้องพีดิ
กูอยู่ห้องไอ้นั้นห้องขัดจรวด
เออก็ห้องขัดจรวดอยู่
ใช่ใกล้ๆเลย
อยู่ตรงน้องพีดักดู
เจสลงแล้วกูเข้าไปลึกอีก
ลึก
เต้
คือถ้าพี่เต้พูดอย่างนี้แปลว่าพี่เต้อยู่บนหัวจรวดเลยถูกไหม
หัวจรวดมันเลยรู้ออกไปดิมันออกไปไม่ได้
ปีนขึ้นไปขัดเลย
ทำไมกายใช้คำพูดอะไรแบบนี้ ขัดหัวจรวดอะไรเนี่ย
คือถ้าเป็นคนปกติเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากกว่านี้ จริง
ๆกายจะหาพวกเราเป็นคนไม่ปกติเหรอ
กาย
หมอผู้สั่น
ผมขอร้องละเมตตาคนเปิดกล้องเนี่ยมันทำแบบนี้ไม่ได้เลย
กาย
ทำไปแล้ว
ทำได้กายพัดลองแล้ว
กายลองกายลอง
ไม่เหนื่อยแล้วนะ
ทำได้ทำได้
กายลอง
เอาเรียกใครดีเรียกใครดี
ผมสงสัยเนี่ยน้อง
กาย
พี่เบิร์ดช่วยด้วยพี่เบิร์ดชมพูโหวตผม
ใครโหวต
เอ
ผมสงสัยพี่แอด
เฮ้ยกูไปย้อนดูก่อน
อย่า
เออไม่ก็อยู่อ่ะ
เหนื่อยว่ะ
ไอ้เบสไม่สืบเลย
กูหัวเราะจนเหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
ได้อะไรบ้างเนี่ย
ผมบวชพี่เบสเพราะผมไม่ชอบคิ้ว
พี่เบส
โอ้โหคนละสองคะแนน
คนละสอง
มันไม่มีน้ำมันนี่หว่า quest วันนี้
โอเคพี่เดี๋ยวผมคิดว่าน้องพีไม่ควรตายโอ้ my god พี่เจมส์ตายด้วย
เจมซี
ล่าสุดพี่เจมส์อยู่ไหนมีใครรู้ปะ
เจมส์ตายไป
ไม่เห็นอ่ะก่อนไฟดับแพทอยู่กับพี่แอดออฟอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าพี่เบสอ่ะอยู่ตรงหน้าไวทัลกับผมเลยตลอดดังนั้นเราสองคนไม่ได้ฆ่าศพนี้แน่ๆแล้วทีนี้ผมมีหนึ่งคำถามทำไมพี่ออฟ
ใช่เลย
เบส boarding pass
ผมเจอพี่ออฟอยู่ตรงที่ขัดจรวด
ถามว่าพี่ขัดจรวดกับแพตตี้อยู่พี่ตามพี่เบิร์ด
ผมหมายถึงตอนเริ่มอ่ะในขณะที่ทุกคนวิ่งเข้า
เจมส์ตาย
กาย
พี่เบิร์ดช่วยด้วยผมโดนอีกแล้วพี่เบิร์ด
กายไม่หลุดเหรอเมื่อกี้
ฉันไม่มีพยาน
ไม่ผมหลุดยังไงอะ
เมื่อกี้มันหายไป
ว่าอะไรพี่จะตอบข้อสงสัยกายเอง
บอกว่าทำไมพี่ถึงไม่ทำ common task ไอ้ quest สแกน boarding pass อะทุกคนทำหมดแต่พี่
ภาษาอังกฤษเยอะเหลือเกินมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ quest สแกน
มันไม่มีนะ
เสากับพี่เบิร์ด
เอ้า
สแกน QR code เหรอกาย
ใช่
กำลังหา detection อยู่
boarding pass
พี่เป็นคนเจอศพพีกับพี่เบิร์ด
ทำไมเอาพี่ไม่มี quest นี้เหรอ
แล้วเจมไปไหนเนี่ย
จริง
เจมตาย
ผมตาย
เจมก็ตาย
ผีขาชักกระตุกกาย
เอางี้
พี่เชื่อ
ผมมีสเก
ยาวซะด้วย
หัวบ้างเหรอหัวสั่น
แม่ง
เล่นลิ
คือไม่เคยรู้สึกว่าการเปิดกล้องแม่งเสียเปรียบขนาดนี้มาก่อนเลย อยากเล่นบ้างแต่ทำขนาดนี้เองไม่ได้
พี่เบิร์ด
กับเต้
นี่ก็เปิด
พี่เบิร์ดเปิดวุ่นละวุ่นละเนี่ยเลย
แพทกับเต้อยู่ไหนอะ
หนูอยู่จรวดกับพี่แอนออฟนี่ไง
ใช่พี่อยู่จรวดกับ
อยู่ห้อง
F F F หรือเปล่า
F F เออ F หมด F เลย
F เหรอใช่
ไอเต้เป็น
ก็ได้
เทปแบบนัวกู10 วิกูแล้วต้องคือตรง
มีสเกน
เอาไปสเกน
ไปดู
หนี mission เร็วหนี mission
โอ้โหพระเจ้า ตาย
อยู่ไหนโอ้ my god เห็นไหม
ตายตรงหน้าสแกน
ตายสองผมบอกแล้วว่าทำไมจะสงสัยพี่ออฟไม่ได้ใน เอ้าแล้วไมค์ผมขาดเหรอ
ใช่ไมค์ขาดอ่ะ
ไม่
บ้างกาย ขนาดไม่ยังไม่เป็นใจ
คือไมค์มันเป็นอะไรวะฮัลโหลได้ยินปะ
มันจะเป็น
ปรับ sensitive ใหม่ไหม
สงสัยพี่อ่ะ
ใช่ผมก็สงสัย
เอางี้นะพี่คือนอกจากพี่ออฟจะไม่ทำ quest แล้วเมื่อกี้แพทบอกว่าทำไมถึงสงสัยพี่ออฟได้ไอ้เหี้ยเสียง
เป็นบ่อยมากเลยนะพี่ออฟวันนี้
ไม่ได้เป็นพี่เป็นคนดีแล้วเจ๊
โอเคฮัลโหลฮัลโหลไม่บุ่มแล้วพี่
อีกคนนึง
ไม่ใช่พี่
ไม่ทันสังเกตใครวะ
โจรกำลังได้ใจ
คือ
ใช่ไม่ใช่พี่ออฟ
ใช่ Patiiz ช่วย
ทำไมถึงไม่ใช่พี่ออฟในเมื่อ impostor ไม่ถูกโหวตออกสัก
ทำไมกายถึงสงสัยพี่ออฟ
คือพี่ออฟอยู่กับแพทไง
พี่เบิร์ดอันนี้ double kill แบบว่าสองศพเลย
กาย
สองศพแน่นอน
อันเนี้ย
คือแพทพูดพี่ออฟอะว่าพี่ออฟไม่ใช่อย่างแน่นอนอะ
นี้ไปด้วยกัน
เอาแล้วกาย stick กับใครกาย stick กับพี่ตลอดเวลานะกาย
ผมไม่ได้ stick โอเคงั้นโหวตพี่เต้พี่ออฟโหวตพี่เต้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 พี่
ตลอดเลย
ถ้าแพ้กับพี่ออฟเป็นคนดีจริงผมเชื่อ
แล้วทำไม
ไม่
จะแพ้ป่าวะ
กายจะเพ่งเลยพี่
พี่ออฟ
โหวตพี่เต้โหวตพี่เต้
ไม่พี่ออฟ
กายไปนะเต้
ไม่
ฉันอยู่เร็ว
อย่าสงสัยพี่แอดออฟพี่แอดออฟไม่ได้เป็น
พี่ออฟไม่ได้
กูไม่ได้แกนเจอผีเกมกูก็เลยเล่นเกมกูก็ตาย
เลื่อนแล้วนะ
แพ้จะไปเจอก้า มันคือห้อง med bay เธอว่าไง นี่แน่ นี่คือสิ่งที่เขาจะใช้ท่าไม้ตายของฉัน อุ๊ย ประตูเปิดเธอ แต่เขาไม่สนใจหรอกนะเฮ้ย
水の呼吸三の型竜竜舞。
ตึม อันนี้ แกล้ง ซึม ซ้อมค่ะซ้อมค่ะ เดินไปให้พี่เขาหลอน ซึม <laughs> ซ้อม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 ค่ะซ้อมค่ะ ทำ quest เสร็จแล้ว ซึมเขาให้ซึมเขาให้ซึมเขาให้ <laughs> ซึมเขาให้เป็นยังไงล่ะ
雷の呼吸一の型霹靂一閃。
เลื่อนแล้วนะ อะไรมันทำไมมันทำไมฮะมันทำไมมันก็หักคอเลยหรือเปล่าหรือยังไงกระโดดท่อโชว์ไปสักหนึ่งทีไป กระโดดโดดสิ โดด โดดไปเลย น้องพี่ พี่โมเซ่ ไม่
น้องแม่จะไปไหน
อะไรเลยอ่ะ
พี่เอก
พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนู พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนู พี่มันชั่ว นี่แล้ว
เราก็จะนะสตาร์
ชั่วช้าสามาร
จริงจริงจริง
ไปไหน แอบ
ไม่นะ
ไอ้เจมมีอะไรสั่งเสียไหม
เรา ขาดอากาศหายใจตายกันไหม
แหมจะเป็นหลอกจะเป็นหลอก
ต้องเซ็งชิบหายเฟลไปหมด ขอบ่นหน่อย
อะไรนะ
ปิด stream เลยไหมทุกคน